สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องคนรักพระหนึ่งหกแปดนะครับ หนึ่งหกแปดนะครับ จะมารีวิวพระหลวงพ่อคูณปริสุทโธ เกจิอาจารย์เทพเจ้าแห่งด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้จะมารีวิวสามองค์นะครับ องค์แรกนะครับ องค์แรกจะเป็นพระปิดตาพญางิ้วดำ หลวงพ่อคูณปริสุทโธ ออกวัดใหม่อัมพรนครราชสีมานะครับ อันนี้ถือว่าเป็นรุ่นแรกรุ่นเดียวรุ่นพิเศษ วงเล็บรุ่นสร้างเขื่อนมูลนิธิและมูลนิธิ เหรียญรุ่นนี้ออกที่วัดใหม่อัมพร วัดใหม่อัมพรนี้อยู่ อำเภอสูงเนินนะครับ จังหวัดนครราชสีมา นี่กล่องเดิมๆเลยนะครับ ตัวองค์พระก็จะเป็นพญางิ้วดำ เป็นลักษณะพระปิดตานะครับ นี่พระปิดตา ดำๆสวยๆองค์นี้ถือว่าสวยนะครับ และด้านหลังก็จะเขียนว่า พญางิ้วดำรุ่นทูลเกล้าคูณปริสุทโธวัดใหม่อัมพร ถ้าเหรียญถ้าองค์นี้จำไม่ผิดก็จะน่าจะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ เป็นนำทูลเกล้านะครับ อองค์นี้ก็ มีกล่องเดิมๆ มีกล่องเดิมๆสวยภาพสภาพสวยนะครับ ครับ องค์ที่สองครับ องค์ที่สองก็จะเป็นเนื้อเงิน หลวงพ่อคูณปริสุทโธเนื้อเงินรุ่นขอเพิ่มทรัพย์นะครับขอเพิ่มทรัพย์ รุ่นนี้จะมีเจ้าสัวอยู่ท่านหนึ่งที่อยู่จากอำเภอปากช่องนะครับ ได้ขอ บารมีของหลวงพ่อคูณขอสร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมา เพื่อจะนำเงินมาสร้าง ศาลเจ้าแม่กวนอิมที่อำเภอปากช่อง รุ่นนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินพิมพ์ล้อแม็กนะครับ ด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อนั่งยองๆสูบยาแล้วก็ล้อแม็ก ด้านหลังก็จะมีชื่อรุ่นขอเพิ่มทรัพย์ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงิน สวยงามครับ นะครับ อันนี้เป็นองค์ที่สองรุ่นขอเพิ่มทรัพย์ออกที่ปากช่องนะครับ ทั้งหมดนี้แท้ทันหลวงพ่อแล้วก็หลวงพ่อคูณเสกทุกรุ่นนะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น เหรียญส่งน้ำ เหรียญส่งน้ำนั่งยอง อันนี้ออกที่วัดบ้านไร่เลยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นที่ระลึกส่งน้ำหลวงพ่อคูณ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก ด้านหลังนะครับ นี่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก วัดบ้านไร่ องค์นี้เป็นเนื้อนวะนะครับ เป็นเนื้อนวะ ซึ่ง ในท้องตลาดก็ยังพอหาได้ แต่ว่าเนื้อนวะกับเนื้อเงินจะหายาก เป็นเหรียญส่งน้ำราคาเบาๆ เพราะว่า เหรียญรุ่นนี้จะสร้างจำนวนเยอะพอสมควร ซึ่งผมไม่ทราบจำนวนนะครับ นะครับ ก็ เป็นเหรียญส่งน้ำเนื้อนวะ เหรียญทรงเสมานะครับ ทั้งสามเหรียญเลยนะครับ เป็นหลวงพ่อคูณปริสุทโธแห่งวัดบ้านไร่นครราชสีมานะครับ ท่านใดที่สนใจก็ ID Line นะครับ wkcp หนึ่งหกแปด หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า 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 สาม นะครับ ท่านที่สนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวพระในครั้งต่อไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับ วันนี้ช่องคนรักพระหนึ่งหกแปด ขอ สวัสดีทุกๆท่าน และก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ